เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ไฟข้างหม้อหมึกเรียบร้อย ไปพี่ตู้ดังไฟเฮาบัดนี้ข้างหม้อ
ตัวใหญ่ๆ หนวดปลาหมึกจ้ะ
เป็นบักนาวลงไป คันผู้มักหวานก็ติดหวานไปลิ้นนิดหน่อยหนึ่งมันก็รสชาติก็เข้มข้นตัว
หอมโรยหน้า โอ้ย เป็นตอนอายหวนหวน แซ่บครับ ทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งตัวใหญ่ๆซะล่ะ สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ะมื้อนี้ มีตู้มา พาพี่พาน้องมาเบิ่งดอกทองอุไร ปลูก ใส่อันนี่ล่ะจ้ะ อยู่ปูนเป็นดอกเลย จ้ะเอาเฟียงมาปกไว้ย้านเงามันแห้ง ต้นก็บ่งามปานใดดอกแต่ว่าเป็นดอก ปลูกใส่กระถางไว้จ้ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง นี่ตะกี้แม่ตู้ปลูก ต้นบักขาม นี่จ้ะ บ่ยั่งเลยบ่เหลือเงามันบ่ได้รากมันบ่ได้ เท้าไปนำขี้ดินแต่ได้บุญเป็นปูนเป็นกระถางบ่เหลือเลยจ้ะตายแม่ตู้ก็เลยเอาดอกไม้มาหว่าน อันนี้ก็ปลูกต้นยมจ้ะแม่ตู้เสียดายต้นยมตั้งแต่อัน สมัยเรือนหลังเก่าแม่ตู้มีต้นยมอยู่หน้าบ้านหน่วยดกดกไผไปไกลไปไกลมาก็ได้กินบัดนี้แม่ตู้ไปซื้อ เบี้ยใหม่มาปลูกใส่กระถางบ่ยั่งจ้ะตาย ก็เลยเอา ผักมาปลูกใส่ไว้ นี่ล่ะจ้ะ ผักหอม อันนี้ก็ผักหอมถึงผักยี่หร่า แม่ตู้เอาในมันมาหยอดไว้มันกำลังงาม พาพี่พาน้องมาเบิ่ง กระถาง ใส่กระถางไว้ก็ยามจำเป็นมากก็ได้เก็บอยู่เก็บกินจ้ะนี่ ทนที่สุดก็แม่นต้นไทรจีนนี่ล่ะจ้ะ ห่าลางเทื่อแม่ตู้ลืมรดน้ำเป็นอาทิตย์ พอมารดน้ำก็ชื่นขึ้น โอ้ยทนคักปลูกใส่กระถางคือกัน ต้นแนวอื่นนี่คันลืมรดน้ำฮอดอาทิตย์หนึ่งโอ้ย ตายเลยล่ะพี่น้องแต่ว่าต้นนี้ทนทานคัก บ่ตายง่ายๆพาเบิ่งต้นไม้ต้นไหลแล้วก็สิพาไปเบิ่งแนวอยู่แนวกินบัดนี้ อาหารทะเลจ้ะ เทิงกุ้งเทิงปู แม่ตู้ สิเอามานึ่งนี่ผักแม่ตู้สิมาใส่ ให้มันหอมๆ เดี๋ยวแม่ตู้สินึ่ง ให้แม่ม่วนเอาไป วัดจ้ะ บางเทื่อแม่ตู้ยากภารกิจอันนั้นอันนี้ ก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้แม่ม่วนเป็นผู้ไปจ้ะ เดี๋ยวแม่ตู้นึ่งก่อนเด้อ ลงมือเฮ็ด อาหารทะเลก่อนมื้อนี้แช่น้ำไว้แล้ว ล้างดีๆสะอาดสะอาดก่อน แม่ตู้เอาอ่อน ตั้งฉายเอาตะไคร้ห้องพื้นแล้วก็ เอาตั้งฉายปกหน้าอีกจ้ะนี่ อันนี้กุ้งแม่ตู้ก็เฮ็ดคือกัน สิหนึ่งสองซึ่งจ้ะมื้อนี้ กุ้งก็ใส่หอมให้มันหอมๆลงไป หาพริกมาตำน้ำจิ้มก่อนจ้าบัดนี้ข้างหม้อไว้ก่อน ทางนี้แม่ตู้ตำน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้ สิพาไปเบิ่งกุ้งกับปูสุกไป หนึ่งเตาแก๊สฟดลวงลวงแล้วบัดนี้โอ้สุกแล้วล่ะบัดนี้ หอมห่วยห่วยแล้ว โอ้ย หอมห่วยห่วยแล้วบัดนี้ปูอยู่ข้างใต้ก็สิสุกนำกันแล้วล่ะจ้าข้างพร้อมกัน โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณนิโค ที่ส่งอาหารทะเลมาให้ทีมงานได้อยู่ได้กินได้แบ่งพี่แบ่งน้องได้ไปทานพร้อม ขอให้ได้บุญหลายๆจ้ะขอให้สุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญ
โอ้บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยฮ้อนคักช่วงนี้ ประมาณ4 โมง 5 โมงไปหาห้ามสิเที่ยงนี่ประมาณเข้าๆห้ามเที่ยง พอนี้รุ่นออกมาตักน้ำให้งัว กินแต่ได้ว่ากินก็ตักไว้ถามันเวลาไปหากิน ห้ามบดห้ามแดด คือฝนที่เข้านี่แหละคือฝนที่ตกน่ะ มื้อนี้ขึ้นมาอยู่หัวหน้าโน่นหัวหน้ามาตักน้ำให้งัวกินงัวมาผูกมาเลี้ยงอยู่ทางพี่ล่ะโน่นทิ้งหน้ากับเมตู่ เป็นนี่เนาะทางอื่นห่อนบ่เนาะทางมองฝนตกเนาะทางชัยภูมิก็ได้ยินข่าวว่าฝนตก ทางเพชรบูรณ์ก็ว่าลงฮอดบักเห็บ ในอยู่ในกินก็ดีอาหารทะเลล่ะครับมื้อนี้ วัยรุ่นว่าสิมีตัว โซ่เฮ็ดต้มยำลองเบิ่ง กินกับข้าวเจ้า ของหุงเฮานี่ล่ะคือสิแซ่บซั่นเด้คิดว่า
มื้อเช้าโอ้อัน วางวันสวยวางนั่นก็เฮ็ดให้แม่ไปเพ่นแล้วเด้
แม่น
อันนี้ก็สิเฮ็ดให้คนเด้อบัดนี้
ก็ มื้อเช้าเดียดโอ้วางนั่นเรียกให้พระว่าติ
บ่ก็นึ่งไปนี่ล่ะ
นั่นล่ะก็ธรรมดาเอาไปเพี้ยน
พระโยมเพิ่นก็
แต่อาหารทะเลมากก็เฮ็ดไปเพี้ยนคนลางเที่ยก็
รับ
เอาตัวสดไปให้แม่ออกเพิ่นเฮ็ดให้สู่อยู่สู่กินก็ขอบคุณคุณนิโคครับที่ส่งอาหารทะเลมาให้ ทีมงานได้อยู่ได้กิน ทั้งกินทั้งทานสิได้บุญทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ เอาแม่ตู้ ลงมือเลยเฮา
เฮาสิแกะอันเปียกมันบ่ไฟรุ่น
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวขอไปเบิ่งก่อน
ต้มแกะจั่งใดล่ะฮะ มันข่อยแกะต้มข่อยก็บ่เคยแกะจักเที่ย เพิ่นสิแกะกาบออกจั่งซี้บ่เอาต้มเป็นโตโลดเปียง
ต้มก็ต้มกัน
เนาะยามนั้นเจ้าสิกินเจ้าจั่งแกะเอาแหม
ทอดแล้ว
เนี่ย
เพิ่นว่าซั่นเอาต้มเป็นตัวนี่ละ
นั่นล่ะ เป็นโตนี่ล่ะ
ในการลวด เคียงปรุงเคียงแต่ง
เดี๋ยวซอยปลาหมึกก่อนปลาหมึกอยู่ทางใต้
จัดการเลย
วัยรุ่นเราอยากกินกับข้าวเจ้าแหมพี่น้องเราสิให้แม่ตู้ต้ม
แม่นดิ เฮ็ดเป็นต้มยำเรื่องมื้อนี้
แม่นทีมงานก็ติดธุระหมดก็
แม่น
จั่งเฮ็ด จังมารุ่น
<laughs> หวานสั่น เว้ยสิรอทีมงานเลยข่อยหิวข้าวเนาะฟ้าวเฮ็ดเพียง
ทีมงานบ่อยู่เอาให้ข้อยเฮ็ดเลยติ
เอานี่ล่ะ เว้ย
มันสิเป็นต้มยำหรือต้มส้มล่ะ
มันก็ได้คันบ่มีบักขามใบบักขามหน่อยใส่รส
จั่งใดก็ นี่มีหน่วย
นี่
มีบักขามอยู่นี่นะ
ขามบักนาวใส่
ต้มยำล่ะเนาะเต็มสูตรแล้วเนาะวัยรุ่น
แม่นๆ
ตู้ว่าสิต้มเลย วัยรุ่นย้านนั่นยามกินย้านเสียเวลาแจะพะนะเลาสิแจะก่อนจั่งต้มยำ
อย่ามันเคิกซั่นเด้
เอา เดี๋ยววัยรุ่นมาแจะก่อนเด้อ แม่ตู้ก็สิเตรียมเคียงเตรียมหยัง แม่ตู้ว่าสิต้มเป็นโตวัยรุ่นเลาเลยว่าอั่น เลาสิแจะเลาก็แจะออกงามตั่ว
ยามกินย้านมันเคิก
งามตั่วล่ะ
เวลากินมันเสียอรรถรสในการกินตัวยำนี่มา แก้วก็งามอยู่เดะกินง่าย
แกะออกแล้วก็ไปล้างให้สะอาดเนาะ
แม่น
บรรยากาศดีๆอยู่ทุ่งนานี่ป๊าดคักเป็นหยังตัวได้กินกุ้งตัวใหญ่ อยู่กลางทุ่งปานนี้
โอ้โพดอันกุ้งใหญ่เลยมาอยู่ในกลางโคกกลางป่าว่าติ
แม่นอยู่กลางทุ่ง บ่มีน้ำทะเลจักเม็ดได้กินกุ้งใหญ่ว่าดีแล้วตั่ว
กินแล้ว บรรยากาศดีๆกินแล้วก็นอนเว้นจั่งตื่นตัวเพิ่นว่าโอ้ย
แม่นได้นอนจักเที่ยอยู่ติเดี๋ยวนี้คือเว้าคักเว้าแหน่
เอาก็เว้าไปซั่นล่ะ
<laughs> คือจั่งเห็นแต่พกไฟพกไฟอยู่อั่นแต่ละมื้อแต่ละวันนี่
ส่ำจอมยุทธ ส่ำจอมยุทธแล้วแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่ได้อยู่ซื่อๆแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนั่นแหน่นี่แหน่อยู่พอปานนั้น
เอาฟ้าวแกะเฒ่าเหลืออีกตัวเดียวแล้วแม่นบ่
แล้วแล้ว
แล้วเตรียมเอาไปล้างให้มันสะอาด อันนี้แม่ตู้ก็ทอดบักพริกไว้บ่มีพริกอั่นเผา ทอดบักพริกอั่นแห้งตำเอาจ้ะ โอ้ยข่าเหลียง
หอมห่วยๆอยู่
หอมตัวข่าเหลียง
ก็แล้วเท่า จักปิ ปานนี่ก็พอแล้วนี่ละ ได้การแล้วค่าหอมค่าเหลียงนี่บ่หาแต่ใส่หลายหอม แซ่บคือเก่าล่ะเพิ่นว่า
หอมต่างกันแน่อยู่เดะเนาะ
โอ้ยต่างกันตัวกับค่าขาว
ทุบตะไคร้ โอ้ย เขือเทศใหญ่คิดฮอดน้องมะลิเด้ กัดกวมกวมกิน
ไปอีกสิเพียงเฮา
กินเก่งคักเด้น้องมะลิ
เอาได้การแล้ว
กินไข่หมดสองหน่วยพู้น หาก ที่ป้อม
ไป
เอาใบมันไว้จะใส่ทีหลัง
เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เตรียมทั้งไฟข้างหม้อ หมึกเรียบร้อย ข่าตะไคร้เขือเทศ พริกทอดพริกจี ไปมีตู้ดังไฟเฮาบัดนี้ข้างหม้อ
ข่าเหลียงตะไคร้ รากผักชีจีน ลงไป
โอ้ไฟแห้งปานนี้บ่โดนดอกเว้ยตัว เดี๋ยวไปรุ่นลงไปเอาหมอหุงข้าวอยู่ข้าวกัน
ไปหมอหุงข้าวมาเฒ่าเถียงนานี่บ่มีไฟ
สุกแล้วที่ปานนี้
สุกแล้วโดนดอกข้อยเสียบไป บรรยากาศ บ้านดงน้อยโอ้ย
เท่าไหร่
เอ้าฮ้อนจะว่าเท่าใดแล้วมันฮ้อนคักอยู่แต่ว่าลมว่อยๆมาแหน่อยู่เนาะว่างั้นเนาะ
โอ้
อากาศร้อนแหมเพิ่นรุ่นข่อยสิบอกอากาศเพิ่น
โอ้ย ว่ามันนี้ตู่โอ้ยพยากรณ์อากาศยังคือวางซั่นสิเด้อเดี๋ยวนี้
ฮ้อนฮ้อนแต่ว่าขึ้นมาเถียงนานี่บรรยากาศดีพากันมาซอยอันกันอันเอาน้ำมาล้างมาถูให้มันเย็นก่อนจ้ะ
ลม
นี่จังมาพากันอันปูสาดปูหยังก่อนสิปูสาด
มัน เฮ็ดให้มันอากาศเย็น
ล้างน้ำให้มันเย็นเสื่อยๆพุ่นล่ะ
เดี๋ยวเขาลงไปเอาหมอหุงข้าวข้าวกัน
ไปมึงในเปียงไฟข่อย เจ้าว่ามันสิโดนติ ลุกวาบวาบขึ้นคราวเดียวซั่นเด้ เอาหมอหุงข้าวมาเฒ่าไป
เมื่อนั้นก็แป้งมันพอไป
พริกเผาโบราณเฮานี่ล่ะ
เดี๋ยวตรงไปที
แม่น
แกงลงก่อนเพราะว่าหมึกกับกุ้งข้าวเดียวมันก็สุกแล้ว
มันจักหน่อย ตาลมะพร้าว ตาลมะพร้าว อันนี้ผงชูรสเด้อจากผงนัว วางไว้ก่อนก็ได้ดอก น้ำปลาลงไป ปรุงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเวลาเอากุ้งลงเลยเด้อ กุ้งตัวใหญ่ๆโอ้ย เต็มกระทะ
ปันใดเนาะปัน
ตามด้วยปลาหมึก หนวดปลาหมึกจ้ะ ไฟเดือดขึ้นกะ
มันหาได้การตัวบัดนี้
แม่น มะเขือเทศ มะเขือเทศลงไปเลย หยอดน้ำจืดลงจักหน่อย
รู้อยู่เลยมันไม่ตก
ก็ย้านมันมันโพด เอา
น้ำขาวจุนพุนแดงตรงขึ้นมานี่ก็ได้การตัว
แซ่บตัวน่ะ
กุ้งสุก หมึกสุกข้าวเดียวเท่านั้นล่ะ แนวสุกง่ายตัวมื้อนี้ ยืดโหลดเม็ดตัว
อันใดมันแซ่บบ่ติ
แม่นบักนาวลงไป
เอาอีกก่อนข่อยย้านบ่ได้รสชาติที่เจ้ามัก
บ่มันต้มยำนี่ต้องสมน้อยๆ คันผู้มักหวานก็ติดหวานไปลิ้นนิดหน่อยหนึ่งมันก็รสชาติก็เข้มข้นตัว
เดี๋ยวสิชิมเบิ่งก่อนข่อยเห็นรุ่นชิมรสชาติมันก่อน
ซิมตัว จางเข้มบ่เอาไก่บ่ได้ไฟฮ้อน
ห่วย
จางบ่เถาะเข้มบ่
จาง
เตี้ยจางเอาเกียร์ใส่กัน
เดี๋ยว ไปเอาน้ำปลานี่แล้ว
เตี้ย
อ้าวควรคักแท้
เอาลงไปโอ้ย
ไฟก็ควร
มันก็ปนบัวๆอยู่เด้
อ้าวเติมน้ำปลาหลายเติบพุ่นล่ะ
ติดสมจักหน่อยบ่
สมไว้ลอยอยู่
เด้
แม่น รสชาติของเจ้าล่ะ
โอ้ไฟโฮม
หอมโรยหน้ามัน เอาลูกโดดมาแม่เฒ่า โอ้ย คนโปบัวแล้ว ลูกโดดลงไป หอมตื่มกันเด้อ
ไปเป็นโป่งห้อง โอ้
ไปเรื่อง เรื่องตอนกุ้งเรื่องตอนปลาหมึก
ไป เอาไปกินเขา
นี่เลยเนาะอยากบ่เนาะพี่น้องอยากนำแม่ตู้กับวัยรุ่นบ่เนาะเพิ่น
หอมห่วย ไป การเอาดิ
โอ้ ลมเย็นเสยๆทั้งอันนี้ก็อายหวนๆ จะแซ่บคักบัดนี้ ทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งตัวใหญ่ๆซะแล้ว
เรียบร้อยแล้ว เปิดบ่รู้มีตุ หมองเขาหน่อย ฝีมืออยู่นี่
ข่อยว่าใส่น้ำหลายกว่านี้ข่อยย้านมันแฉะแหมวัยรุ่น
ธรรมดาหรอกพอแล้วโอ้ตักอะไรฮอด3จาน4จานแต่
ข่อยสิ เอาให้เจ้าจานนั่นน่ะ
หากว่าอยู่ ไม่ยิงไปตักไม้ตัวเถาโอ้ยไม่นี่ แต่ว่าบ่เหลือเด้อสิตักไม้อีหลีล่ะ หอมมีห่วยอยู่
ข่อยเอาทัพพีเดียว
แล้วแต่ลงมัน
สองซะเถอะ เอานะ
ไป เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องได้อยู่ได้กินเรียบร้อยแล้วครับต้มยำ อาหารทะเลหมึกกุ้ง อาหารจานเดียวจานนี้ถาดมีข้าว หุงฮ้อนๆครับ มาพี่น้องมาส่วนน้ำกันกินข้าวเที่ยงน้ำพรุ่นน้ำเมตู่มื้อนี้ พรุ่นเอาไว้พี่น้องเบิ่งฮ้อนไหล มากินข้าวน้ำกัน อันพี่น้อง FC สมองสมบัติแล้วครับนี่ ง่วงมันฮ้อนเลยข้าวห่ม มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินของกัน
กาแฟ
โอ้คืออยู่เมตู่ แซ่บอยู่
อยากบ่
แซ่บแล้ว
มันนี้กินอาหารจานเดียว แต่ว่าอาหารจานเดียวกันไปซื้ออยู่ในร้านโอ้หลายบาทเด้วัยรุ่นเนี่ย
แม่น
แม่นบ่ธรรมดาเด้ นี่เฮาเฮ็ดเอา แบบบ้านๆจ้ะ วัยรุ่นแล้วเราอยากกินข้าวเจ้ามื้อนี้ข้าวเหนียวก็เอามาอยู่ดอกต้องข้าวเหนียวตั้งเทะเลอยู่พุ่น ห่อนอยู่เด้ โอ้ใส่กันเด้อ มันเป็นหิวไหนทุนเอาสดเอาลวกปากแล้ว
พอได้อยู่
จ้ะ
โอเคอยู่ไม่ตัว
ตอนตัก
มั่วก็ดื้อดื้อเลยพี่น้องเลย มันฮ้อนแดดมันเลยมาเศร้าห่ม
มันห่อนแดด นี่สั่นละ หอมกาเหลียงเนาะ หอมกาเหลียง
รสชาติมันได้ไหมตัว
หอมกาเหลียงไปหอมโอ้ยไปยังนู่น
โอ้ย
นั่งเตียงไว้เนี่ย ต้องแห้งทางไหนก็ได้
มันเวิร์นเวอร์มาอีกอยู่
อุ้มไว้
โอ้ยกระเป๋าวิเศษตุน
โอ้แห้ง
ลมวุ่นวุ่นอยู่เลย แต่ว่าทั้งลมทั้งลมแดดลมร้อน
ใหญ่ๆ
เลย พายุต้นว่าหยังก่อน ลมกุด ลมกุดมานี่ว่าปิดเบิดเด้อเฮา อยากกล่องลมจอกันพี่น้องเอ้ย นี่เลยก็ ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณ FC สมองสมบัติแล้วครับที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยขอพี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแรงเด้อ หน้าร้อนแล้วก็ระมัดระวังครับ เป็นฟ้าเป็นฝนก็เฝ้าเข้าบ้านเข้าซอง จะได้เที่ยงนี้มื้อนี้ไปรุ่นกันแม่ตู้ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า